ของไม่เต็มมือไม่ให้กลับนะคะ โอเค เมื่อกี้นะคะ ลูกค้าเล่นเล่นเกมกับเรานะคะ ให้บอกความประทับใจ ประทับใจอะไรใน Salmon Phone แล้วก็ได้ลาบูบูเพิ่มไปอีกหนึ่งตัว
อ่าพนักงานต้อนรับดีมากเลยครับแล้วก็ ที่ตั้งหาง่าย สามารถหาง่ายมากแล้วก็เครื่องไม่ได้รอนานขอให้ถึงเวลาแล้วมารับก็คือได้เลย
อ่า จัดไปสิครับรออะไรล่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นกิจกรรมของทางร้านใครมาหน้าร้านมารับเครื่องได้เล่นทุกคนนะคะ ได้ของไม่เต็มมือไม่ให้กลับนะคะ ลูกค้าลวงเลยค่ะจะได้อะไรลูกค้าไม่มีการ ไม่มีการแบบ
วนอะไรทางนั้นอันไหนได้อันนั้นเลย
บน หยิบเลย คนแบบนี้นะคะ มักจะได้สิ่งดีๆ
อ่ะรอลุ้น
แทนแทน
แทนแทน
อ่า ตลับยาโปรกก็คือในวงกลมนี้มันมันมีหลายอย่างนะทุกคนรางวัลเล็กรางวัลใหญ่รางวัลน้อย
ขอบคุณครับ
ไหน
ไป